ปราสาทขอมเป็นอาคารทรงปราสาทในวัฒนธรรมขอมโบราณ สร้างเพื่อเป็นศาสนสถานในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ทั้งในศาสนาฮินดูและพุทธศาสนานิกายมหายาน ส่วนปราสาทขอมในประเทศไทย เป็นอาคารทรงปราสาทตามแบบวัฒนธรรมขอมโบราณที่พบในเขตประเทศไทย ในพื้นที่ที่ขอมเข้ามามีอำนาจปกครองดินแดน บางส่วนได้รับอิทธิพลทางศาสนา ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม และประติมากรรม มาสร้างโดยคนในท้องถิ่น เดิมนักวิชาการเรียกศิลปะจากอิทธิพลของขอมในไทยว่า ศิลปะลพบุรี ด้วยลพบุรีเคยเป็นเมืองศูนย์กลางของขอม ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 ต่อมาเอกลักษณ์ของศิลปกรรมบางอย่างแตกต่างออกไป จึงเรียกว่า ศิลปะขอมที่พบในประเทศไทย เพราะครอบคลุมได้กว้างกว่าตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย